รถรักฉันมากที่สุดในโลก
จำใส่กะลาหัวแกเอาไว้เลยนะ ยังไงตระกูลของพวกเราก็ไม่มีทางลงไปเกลือกกลัวจมปลักอยู่กับพวกนี้หรอกยายชัด แล้วคุณพ่อคุณแม่จะยอมปล่อยให้มันแต่งกับยายชัดเหรอคะ แค่คิด อะไรก็ผื่นขึ้นแล้วค่ะ
คุณมันคนดื่มกำเพือด
ไงยายชัด ไปเล่ากำพืชของพ่อให้มันฟังเลยเหรอ
หนูไม่เห็นรู้เรื่องเลยนะคะ ว่าเรามาจากสุพรรณ
คนเฮาบอกว่าสิรวยสิจน ตายไปมันก็เหม็นกว่าปลาแดกอีก ลองแดกบ่
ผีสางนางไม้ หรือวิญญาณเร่ร่อนที่ไหนก็ได้ ช่วยเราสองคนหน่อย
กระผม จะช่วยให้คุณ ได้แต่งงานครองคู่กับคุณชัชรี
บอกว่ารักก็แปลว่ารัก
ปีศาจแสนกล เร็วๆนี้ทางช่อง 3กด33